เนื่องในงานคล้ายวันเกิดของคุณ
ไม่ใช่
เนื่องในงานคล้าย คล้ายวันเกิดของคุณถั่วแระเชิญยิ้มหนึ่งในสมาชิกวันนี้ไปเกี่ยวนะในสมาชิกที่เราจะต้องมีงานใหญ่เกิดขึ้นในสามสิบเก้าปีนี้ฟัง ฟัง ฟัง
กูจะเกิดทำไมวะ
เพียงเพียงก่อนเพียงก่อนก็ขอให้คุณถั่วแระมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา มีเงินไหลมากองมีทองไหลก็มาหาคิดสิ่งใดขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพแข็งแรงความจนไม่ต้องมีนะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องเข้ามาหาก็ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปเอาคุณบุญเลิศ
ครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงคุณภาพคุ้มครองนะคุณและนะ
พี่พี่มองกล้องด้วยนะคะ
ขอสาบแช่งให้พี่และรวย
หนึ่งสองสามโอเค
Happy birthday to you
เอาจะได้กินไม่ได้ ไม่เหม็นขนาดนั้นหรอกไม่เหม็นขนาดนั้น
จะบอกแล้ว
เป่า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 
เอากลับบ้านเลยเอากลับบ้าน
ครับคุณพี่น้อยขอบคุณนะครับแล้วก็
เพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ปีใหม่ปีนี้ไม่เคยมีใครทำแบบนี้ให้ผมเลย นอกจากทำให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เคยหักหลังแล้วไม่เคยเซอร์ไพรส์ใครเลยครับผมวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีผมจะมีหน้าที่การ ไปทำให้เขาตลอด
ครับผมโอเคครับ
ขอบพระคุณมากครับ
พี่ขาหันหน้ามองกล้องให้น้องหน่อย
Happy birthday
โอเคขอบคุณ
วันเกิดพี่พยัคฆ์คำพันธ์
ห
หวานนิดหน่อย
เอากลับบ้านเลยพี่